โอเคครับควันขโมงเลยพี่ๆแกงใบมะขามอ่อนกับหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวครับ สวัสดีตอนเย็นครับกินข้าวกันครับพี่ๆเต็มหม้อเลยครับแกงมันเต็มหม้อเลยพี่นี่ ไปกินข้าวกันครับทุกคน โอเคครับสุกแล้วทุกคนเดือดปุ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 ดแล้วพี่ๆกินข้าวกันพี่ๆแกง มะขามอ่อนใบมะขามอ่อนพี่ๆกับหมูสามชั้นครับ ร้อนๆเลยทุกคน ควันขโมงเลยทุกคน เป็นน้ำเซ็ตครับพี่ๆตักใส่ถ้วยกินได้ เดือดปุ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 ดแล้วทุกคน มาครับมากินข้าวกันพี่ๆ โอเคเป็นอันสุก ปิดแก๊สทุกคน เรียบร้อยครับตักใส่ถ้วยกินได้ ครับเริ่มเดือดแล้วทุกคนถั่วฝักยาวเลยทุกคนใส่ลงไปเลย ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ทุกคน ใครชอบแบบไหนเลือกกันเลยครับทุกคน แต่ผมชอบครับใส่ไปหน่อยทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วรอให้ถั่วสุกทุกคน แกงใบมะขามอ่อนทุกคนน่ากินมากๆพี่ๆตั้งไว้สักพักทุกคนตั้งให้ถั่วสุกก่อน ร้อนเลยทุกคน น่ากินมากๆครับพี่ๆ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะทุกคนน้ำปลาครับพี่ๆใส่ไปเลย2กระบวยทุกคน2-3ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวเค็มครับเดี๋ยวต้องใส่ ใบมะขามทุกคน จะใส่ใบมะขามต่อเลยทุกคน ใส่ไปเลยครับ วันนี้แกงใบมะขามอ่อนนะพี่ๆใส่ถั่วฝักยาวด้วยทุกคน ถั่วฝักยาวใส่ทีหลังครับ เดี๋ยวมันจะ เละฉิบใส่ก่อน จะปรุงด้วย ชูรสครับทุกคน แล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อยทุกคน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็น น้ำตาลปี๊บสักหน่อยทุกคนทำไปเลย เพิ่มความหวาน โอเคครับคนให้เข้ากันเลยทุกคน แกงใบมะขามอ่อนนะครับทุกคนพี่ๆชอบกินกันไหมเมนูนี้ทุกคน ผมชอบกินนะผมว่ามัน แซ่บดีอร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่ๆทีเด็ด ชอบกินกันไหมทุกคนเมนูนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็นนะพี่ๆใครดูคลิปก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มากนะทุกคนผมทำคลิปวันละ 3-4 คลิปทุกวันเลยนะทุกคนเช้าเย็น กลางวันผมก็ทำลงคลิปนี่ ลงทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น สวัสดีทุกคน จะตั้งให้เดือดก่อนทุกคนเดี๋ยวก็ใส่ถั่วฝักยาวนะ ตอนเย็นครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแกงใบมะขามทุกคน ตั้งหม้อครับใส่กะทิลงไป กะทินี่คือคั้นเองทุกคน มะพร้าวขูดแล้วก็คั้นพี่ๆ ใส่ไปเลยครับ โอเคครับรอให้กะทิเดือดกันทุกคน ตามด้วยพริกแกงส้มทุกคนใส่ลงไปเลย คนๆให้เข้ากันเลยทุกคน วันนี้ผมจะมาแกงใบมะขามอ่อนพี่ๆกับหมูสามชั้น สวัสดีทุกคนนะครับ โอเคครับคนให้เข้ากัน คนให้พริกแกงของเราละลายไปกับน้ำกะทิเลยทุกคน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็นด้วยพี่ๆ โอเคครับได้ละเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนทุกคน ใส่หมู ตั้งไว้นะครับตั้งให้น้ำเดือดก่อนทุกคน หมูสามชั้นทุกคนใส่ลงไปเลย พี่ ตั้งให้หมูสุกก่อนทุกคนปรุงกันทุกคน เรียบร้อยครับเมนูนี้ใครชอบกินบ้างทุกคนแกงใบมะขามอ่อนครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่ๆทีเด็ด กินข้าวกันครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับเต็มหม้อเลยครับทุกคน